ครับสาธุครับท่านอาจารย์ณฤมล วุฒิการผู้บรรลุธรรมในระดับวิชาปริญญาสูตร ใน ขับพระนิพพานได้แจ้งครับเชิญครับท่านอาจารย์มีอะไรให้รับใช้ครับ
อ๋อ น้องกลับ ขอเข้ามาน้องกลับขอโอกาสไม่มีเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ไม่มีแล้ว มีอะไรจะถามเกี่ยวกับพระสูตรไหม
พระสูตร ไม่มีเจ้าค่ะ
การอธิบายตามธรรมเรื่องกับ ภาวะที่เป็นวิชาของสติปัฏฐานสี่กายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนาจิตานุปัสสนาธรรมานุปัสสนา
ไม่มีเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้องกลับสาธุเจ้าค่ะ
ตอนนี้คลิปก็ออกไปแล้วเนาะเข้าใจแล้วใช่ไหมคลิปที่ออกไป
ก็ พอเข้าใจใน
ที่ได้สนทนากับท่านอาจารย์วิบุลรัตน์
เจ้าค่ะ
มีตรงไหนไม่เข้าใจไหม
ไม่มีเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ไม่มีก็ต้องอธิบายให้ฟังหน่อยที่เป็นยังไง
<laughs> ก็ในพระสูตร
ที่รู้อ่ะนะเท่าที่ท่านรู้ส่งพระสูตรไปให้ด้วยเนาะ เพราะว่ายังไม่ได้ส่งพระสูตรเข้าไปในกลุ่มใช่ไหม
เจ้าค่ะไม่เคยได้อ่านเลยเจ้าค่ะแต่ฟัง
จะส่งไปให้ละ
ประมาณ2 รอบ
ก็เราก็เพิ่ง
เจ้าค่ะ ท่านอาจารย์กล่าวว่า โดยสรุปย่อๆใจความสำคัญก็คือข้าพเจ้ายังไม่ได้อ่านพระสูตรนี้นะเจ้าค่ะก็คือในคลิปอะเจ้าค่ะท่านอาจารย์บอกว่าอย่า ให้มีอย่าพูดว่ามีสติก่อนให้มีสัมปชัญญะก่อน เจ้าค่ะท่านอาจารย์
ที่สอนมาก็จะสอนแต่สัมปชัญญะก่อนใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะในที่เดินมรรคมา
เพราะว่ามันจะให้ ใช่จะไม่ค่อยเน้นเรื่องของสติ จะมาเน้นตอนหลังๆแหละ
เจ้าค่ะ ก็
มาช่วงนี้จะเริ่มเน้นกลับเข้ามา เพราะว่าคำว่าสติกับสัมปชัญญะอยู่ติดกัน แล้วก็คำว่าสติปัฏฐานสี่กายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนาจิตานุปัสสนาธรรมานุปัสสนาเป็นสภาวะของในภายใน ส่วนการพิจารณากายในกายเวทนาในจิตในธรรมในธรรมอันนั้นเป็นเรื่องของกายคตาสติเป็นนอกสู่นอก เห็นไหมในส่วนในกับนอกส่วนนอกนะ เพราะฉะนั้นการนั่งสมาธิหรือการปฏิบัติธรรมของวงจึงเป็นสภาวะย้อนกลับหมด
เจ้าค่ะ
ก็คืออนุโลมปฏิโลม เมื่อเดินหน้าก็จะต้องถอยหลังเมื่อถอยหลังก็ต้องเดินหน้า เข้าใจไหมอย่างเงี้ย
เขาเข้าใจเจ้าค่ะเขาก็จะ
นั้นพระองค์ก็จะมีระบบของพระองค์แล้วพอบรรลุธรรมเข้าใจธรรมแล้วก็จะเป็นงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุด แต่ละพระสูตรแต่ละพระสูตรแต่ละฌานแต่ละสมาธิ นะครับไม่ใช่ว่าจะมารู้อะไรกันบุมบัมบุมบัมฟ้าถล่มดินทลายไม่มี แสงสีเสียงเปล่งปังเปล่งต่างไม่มี ทำพระองค์สลัดสลัดคืน แม้ชำระชำระชำระสิ่งเหล่านั้นที่มีการแสดงที่มาพูดกันมากล่าวกัน เป็นเรื่องของอะไรเป็นเรื่องของวิญญาณแสดงทั้งนั้น นะครับถ้าเป็นสภาวะของท่านวิมุตติก็คือไม่มีก็ไม่มีตัวตนไม่มีอะไรสักอย่างไม่มีอะไรเลยในการบรรลุจบหมดสิ้นแล้วจะเอาอะไรมาแสดง ถูกไหม
ค่ะ
ก็นั่นแหละก็ทุกสิ่งอย่างไม่มีอ่ะก็อนัตตาแล้วจะเอาอะไรล่ะ ในเมื่อทุกอย่างเป็นอนัตตาหมดแล้วจะเอาอะไรมาจะเอาดินน้ำไฟลมมันก็ไม่ได้อ่ะกับฟ้าถล่มดินทลาย ไหมเสียงดังเปรี้ยงป้างมันไม่มีหรอกเอาตรงไหนมามีอ่ะ อาจารย์อย่าง
เจ้าค่ะน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ของง่ายๆทำกันยากหมด อ้าว เชิญเชิญ มีอะไรจะกล่าวว่ามา
ก็ไม่มีอะไรจะกล่าวมีน้อมกราบขอโอกาสเจ้าค่ะก็คือ ในพระสูตรนี้เป็นคำที่แบบไม่เคยได้อ่านไม่เคยได้ยินไม่เคยได้เห็นมาก่อน ที่เอกายนมรรคเนี่ยเอกายนมรรคเจ้าค่ะอ่านยากหน่อยเจ้าค่ะ
ก็จริงๆโดยรวมก็คือเป็นมรรควิธีของพระองค์นั่นแหละ
เจ้าค่ะ
ครับแต่ว่ามรรควิธีเนี้ยก็คือมรรควิธีที่ท่านได้เรียนรู้นั่นแหละ คือการเดินมรรคตั้งแต่เริ่มเปิดประตูไม่ทำ แล้วก็ไปเรียนวิชา ฌานที่หนึ่งจากปฐมฌานวิชาทุติยฌานวิชาตติยฌานจตุตถฌาน จนกระทั่งครบ ฌานสี่ เมื่อครบฌานสี่ก็เป็นวิชาของรูปสัญญา เห็นไหมแล้วก็จะเรียนอารูปสัญญา ก็คือวิชาฌานห้าถึงฌานเก้าก็คือ อากาสานัญจาวิญญาณัญจากินจัญญายตนะ นะครับและอะไรอีก
อากินจัญญา
วิญญาณัญจา
วิญญาณัญจายตนะ
อากิจญา นี่
เนวสัญญานาสัญญายตนะสัญญาเวทิตนิโรธ
สัม
เจ้าค่ะ
สาธุสัญญาวิโรธมาบัตินี่ก็คืออริยมรรคมีองค์แปดที่เรา ได้เข้าใจกันมาตลอดและต่อจากนั้นก็จะเข้าสู่อริยมรรคมีเก้าอริยมรรคมี10ซึ่งเป็น สภาวะ ของท่านวิมุตติหรือ สภาวะของวิชาองค์10เรียกว่าอะไรครับสัมมาวิมุตติ
สัมมาวิมุตติเจ้าค่ะ60
นั่นก็คือการกระทำพระนิพพานให้แจ้ง ในทิฏฐธรรม การกระทำอมตะให้แจ้งเหมือนกัน เป็นสภาวะสูงสุดที่พระองค์ใช้คำว่าองค์ปริญญาสูตรเนาะ เข้าใจไหมอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
เพราะนั้นในพระสูตรนี้พระองค์ก็จึงเน้น กายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนาจิตตานุปัสสนาธรรมานุปัสสนาก็คือการที่เราจะ เป็นผู้ที่มีสติได้ตามที่พระองค์ทรงตรัสก็คือจะต้องผ่านโอคะก็คือผ่านตัณหานั่นแหละหมดซึ่งสภาวะของตัณหา นะครับไม่ไปข้องเกี่ยวข้องแหวกเพราะฉะนั้นในตัณหาก็ต้องประกอบด้วยอะไรล่ะ เราก็ต้องมีนิวรณ์ห้าซึ่งเป็นกรรมเก่ากายนี้ซึ่งเป็นกรรมเก่า นะก็จะต้องผ่านนิวรณ์ห้ามาผ่านองค์วิตกวิตกก็จะเป็นองค์ที่ทำให้สมาธิเคลื่อน ถูกไหมเพราะนั้นพระองค์ก็จึงต้องมีวิจารณ์เข้ามาช่วยเพื่อเป็นการดับผัสสะ เพื่อให้เขาสงบไป นะครับแล้วก็เจอองค์ปิติปิติก็อะไรเล็กตัวใหญ่ตัวพองขนเล็ก นะหนาวร้อนขนเล็กขนพองขึ้นมาน้ำมูกไหลน้ำลายไหลปวดฉี่ปวดเอียนเองปวดทรมานเวทนาสามเนี่ยเขาต้องขึ้นมานะในสภาวะในการเพ่งที่ผิดและถูกอยู่ด้วยกัน นะครับเพ่งด้วยความเป็นธาตุด้วยความเป็นอายตนะด้วยความเป็นปฏิจจสมุปบาทจนได้เข้าไปเสวยทุกข์ด้วยนามกาย ก็ไปละทุกข์ละทุกข์ละวิชาและโทมนัส การที่จะไปละสุขละทุกข์ นะครับละวิชาละโทมนัส ก็จะต้องเข้าใจในองค์ธรรมของพระองค์ว่าอภิชาและโทมนัสคืออะไร คือความยินดีความเพลินความพอใจ ความชอบไม่ชอบทั้งหลายแหละ นะครับนั่นคืออภิชาและโทมนัส ครับในอภิชาและโทมนัสก็มีทั้ง มารที่เข้ามาสิงกายด้วย และก็มีทั้ง สภาวะที่เป็นปิติด้วยนะครับ ซึ่งเป็นมารนั่นแหละ นะครับซึ่งทำอะไรมากมายเหลือเกินเรื่องของมารนะครับมาแยงเข้าไปในลูกตาในผมในตัวในกาย ทำให้ร้อนหนาวหิวกระวนกระวายปวดฉี่ปวดแอะเยอะแยะไปหมดเนาะซึ่งพรรณนาไว้เขียนมาให้แล้ว พอเข้าใจไหมอย่างนี้
พอเข้าใจเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
นะอันนี้ก็เป็นเรื่องของรูปสัญญาส่วนในอรูปสัญญาก็จะขึ้นต่อไป ซึ่งลึกเข้าไปอีกนะครับ ซึ่งจะเป็นธรรมชั้นลึกนะครับ อันนี้ก็ขอย่อๆไว้แค่นี้ก่อนนะแล้วก็มา อธิบายตามธรรมในพระสูตรนี้จะได้ไม่เสียเวลามากเชิญครับ มีคำถามไหม
ก็ในพระสูตรนี้ท่านอาจารย์อธิบายกับท่านอาจารย์วิบูลรัตน์ก็อธิบาย ชัดเจนอยู่แล้วเจ้าค่ะแต่ว่า โดยในพระสูตรนี้ข้าพเจ้าเพิ่งอ่านครั้งแรก เขาก็จะมีศัพท์ที่ว่า วิสันตติกาวิสันติกา
อ๋อนั่นเป็นเรื่องของตัณหานั่นแหละ
เจ้าค่ะตัณหาอ๋อเจ้าค่ะ
เป็นเรื่องของตัณหาทั้งระบบ นะ คำว่าตัณหาก็ทั้งระบบ ที่เป็นกรรมเก่าเหมือนกันก็มาอยู่ด้วยกันนั่นแหละ นะครับ สภาวะของตัณหาหมดเลย ไม่มีอย่างอื่น
อืม
ตัณหา องค์เดียวก็ทั้งหมดนั่นแหละ
ทั้งหมดเลยใช่ไหมเจ้าค่ะ
พอเข้าใจไหมอย่างนี้
เจ้าค่ะ พอเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
เดี๋ยว เราขออนุญาตวางสายแป๊บหนึ่งนะเผอิญรถที่ตามเรามาเราขับรถนำก็อยู่เขาหายไปเฉยๆเลย
ได้เจ้าค่ะ อ๋อเจ้าค่ะ
ไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้ว
ไม่เป็นไรเจ้าค่ะน้องกับเทพเท้าท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
สาธุ
น้องกับสาธุเจ้าค่ะ
สวัสดีครับ